สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟ โปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็อยู่บนรถนะครับ อันนี้ไม่ใช่ Next Gen นะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาเอารถลูกค้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ วันนี้ก็เลยที่มาทำคลิปนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ อยากให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ได้ยินนะฮะแล้วก็ได้ฟังเพื่อประกอบการตัดสินใจ เพราะว่าบางท่านที่เคยใช้อยู่แล้วเนี่ยมันง่ายนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ บางท่านที่ไม่เคยใช้จะได้รู้ เพราะว่าถ้าผิดพลาดไปแล้วตอนมันแก้เนี่ยนะครับ ทุกอย่างมันใช้เงินนะวันนี้นะครับรถที่ก๊อฟเอามาวิ่งเนี่ยนะครับ ก็เป็น XLT นะครับ เป็น XLT ธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ว่าจุดสำคัญที่ก๊อฟจะพามาดูเนี่ยคือคันนี้ใส่ยาง MT หรือยาง MUD นะครับ ยางที่หลาย ๆ ท่านอยากใส่นะครับ หลาย ๆ ท่านชอบ เพราะว่ามันดุมันสวยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็พาไปฟังเสียงนะครับ เพื่อตอนลูกค้าเลือกที่จะใส่แล้วจะได้รู้เนาะว่าตอนใส่แล้วเสียงมันเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ความเร็ว หกสิบสอง นะครับ เดี๋ยวก็จะเงียบเลยนะ แล้วก็ให้ฟังดูนะครับ ความเร็วกับเสียงเอานะอ่ะพอได้ยินกันไหมครับเนี่ยความเร็วอยู่ไม่เกิน แปดสิบ เนาะนะครับ เพราะว่าผมกำลังเอามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ทำงานนะครับ ก็ขับปุ๊บรถมันว่างนิดนึงก็เออทำให้ดูนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยไม่รู้เลยว่าเฮ้ยยางยางที่เราติดรถเนี่ยนะครับ Hill Terrain หรือยางอะไรอย่างเงี้ยครับ AT เสียงเป็นยังไง MT เสียงเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ก็เอามาให้ได้ยินได้ฟังกันนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะอ่ะเดี๋ยวเราตอนขับกลับเราให้ให้ฟังกันอีกสักรอบ วันนี้น่าจะเหยียบได้หน่อยครับอ่ะนะครับ ก็ได้ฟังหวังว่าจะได้ยินนะครับ แล้วก็ได้ฟังกันแบบพอแบบหอมปากหอมคอเนาะนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับอ่าว่าถ้าเราใส่แล้วนะครับ เสียงประมาณนี้เรารับได้ไหม อันนี้ก็ไม่พูดถึงเรื่องของการขับนะนะครับ เพราะว่า MT เนี่ยนะครับ เป็นยางมัดเนี่ยเขาทำมาเพื่อลุยนะครับ ลุยโคลนลุยดินลุยอะไรนะครับ เต็มที่ตอนวิ่งบนถนนดำเนี่ยนะครับ จุดด้อยของเขาคือเขาไม่เกาะถนน นะครับ เขาไม่เกาะถนนนะครับ จุดเด่นเขาคือการลุยแล้วก็เป็นดอกออฟโรดที่สวยงามมากนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ทำมาเพื่อให้ทุกท่านได้ตัดสินใจกันนะครับสำหรับใครที่ ต้องการใส่ยาง MT นะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าเสียงมันดังขนาดไหนบางทีตอนเราอธิบายเนาะลูกค้าก็ไม่เข้าใจนะครับว่าอันนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ